ตกอย่าไปเชื่อดวงดาว รักสาวๆอย่าไปไว้วางใจ ผู้ชายเชื่อได้เมื่อไหร่ ที่เชื่อได้ก็คืออีแม่ของเรา ร่างอรชรสายตาวินวอนน่ารักไม่เบา ผัวนางเอ๋ย ไอ้เจ้าป่าไล่ไว้กลางไห้ แก่มูกาเด นอง เฮ็ดให้นางผิดหวังอังมาโนโศกัน ความหมักเฮาเคยสร้างหวังว่าสิมีสุขเด้อพี่เยอะ ตอนนี้นางเป็นทุกข์อังใน หัวใจ นี้ เสด็จพี่ ผัวนางเอ๋ย ไอ้เจ้าป่าไล่ไว้กลางไห้แก่มูกาเด้ ปากมันยาก อย่าช่วยเลยจ้า หาคนกินกันใส่เบ็ดพี่น้อง
เห็นดิในก้อนเลย
อยู่ที่นั่นพ่อบ่อยู่นี่นะ
เดียนก้อมมันจังน่าร้อน เอาเฮ็ด
มันคือบ่เห็นนี่ค่ะ
ขุดไปเรื่อยๆติล่ะ อันนี้นะสองตัว นะตัวหน้าก็มี
โอ้มันคือหลายอยู่นี่นะแต่เก่ามันอยู่แม่น้ำโขง เนาะ
ฮะ
เก่ามันอยู่แม่น้ำโขงไหน
อุ้ยแค่นี้มันก็มีเบิดนั่นแหละคันบอลมันมี
อันจะ มันเป็นอย่างนี้พี่น้อง ขี้กระเดือนป้องกับขี้บกกระเดือนป้องมันแตกต่างกันเลยพี่น้อง ความแตกต่างมันก็ได้ เดี๋ยวสิเบิ่งความแตกต่าง อันนี้ขี้กระเดือนบ่ป้องมันก็จะยืดยืดเต้นด้วยด้วยด้วย บาดขี้กระเดือนป้อมเขาจับมันมันก็สิป้อมลูกปุ้มเข้าไปกันนี่ มันจะบ่ยืดโต มันจะบ่ยืดโตไปเดี๋ยวมันสิก้อมก้อม
เด้นี่สองตัวเอ้ย
นี่พอเขาจับมันมันก็สิก้อมก้อม จะไปใช้เบสพี่น้องจ๋าจะไปใช้เบสจ้าจะใช้เบสป่าพอตกรินนะคะ ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงสีหู โอ้แท่นี่หลายเว้ยเฮ้ย มันน่าหลอดแม่นบ่
อืม
เดือนป้อ วันนี้เราจะใส่ขี้กระเดือน เป็นเหยื่อปลานะคะ
เด้ในก้อนตัวนี้
ไหนนี่
เออทันดีน้ำมันหมดมัน
ข้านไปหาปลาซิวพี่น้อง
ปลาซิวหลอนไว้กูขี้กระเดือนนี่ไหม
ฮะ
ปลาซิวหลอนไว้กูขี้กระเดือนนี่
เนาะ หลอนไว้
ปลาบ่กินมันก็เปื่อย
วันนี้นางสีจะมา กระซุ่มมันหนักเลย นี่นะคะ ถือปากเลย โอ้ยถ่ายเบื้องแน่นมออกปากห่านี่ นมให้สมข้าวหลอดอยู่ เพื่อสิได้ป่าแต่ละตู่นะคะ บาทนี้บาทบ่ ไหน ย่านแต่จับงูดินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะมันคือขี้กระเดือน ผัวนางเอ้ย อ้ายต้องป่าไล่ไว้กลางไห้แก่หมูกาเด้ น้อง เฮ็ดให้นางผิดหวังอังมโนโศกัน ความมาเขาเคยสร้างหวังว่าสิมีสุขดีเด้อ ตอนนี้นางเป็นทุกข์คนขีดกระเดือนผู้เดียวอาย เอาหลายเป็น หลายจำไร เบ็ดจากหลังหาที่พ่อบ่
โอ้ใส่หยังหลายปานนั้น
ฮะ
สิใส่หยังหลายปานนั้น มื้อนี้เบ็ด50หลังใส่บ่เบิด
แม่นบ่ มันลูกไปนะ
นี่ ใส่เบ็ด30หนึ่งมั้ง
ก็ใส่ที่ ถ้าลูกพ่อเขาก็เอาอันนั้นเนาะ ปลาซิวในนั้นเนาะ
อืม
ในลี่ไหน
อืม
ปลาซิวในโต่งน้ำ ถ้ามันรุกทุ่งถ้ามันมุ่งสีหู ถ้าพูดเองมึงกู ฟังดูแล้วที่หลังเป็น เดี๋ยวนางสีมาสู้กับผัวจ้า ก่อนอื่นขอบคุณแม่ใจด้วยจ้า เมื่อคืนนี้นะจ้า มีเรื่องสิเว้าสิว่าอีก แม่ใจให้ค่าน้ำมันรถจ้า ที่ไปส่งบ่าวเสือเมื่อวานนี่ แม่ใจ ลาวเป็นคนเวียงจันทน์พี่น้อง แม่ลาวเป็นคนเวียงจันทน์ แล้วเห็นอำมาลาไปส่งบ่าวเสือแล้วก็เลยฝากเงินค่าน้ำมันมาให้อำมาลา ขอบคุณแม่ๆ นะคะ ขอให้ร่ำรวยรวย บ่เจ็บบ่จน ซ้ำบ่หนำนะคะ เมื่อวานนี้พี่น้อง สิเว้าสิว่าอีกก่อน เมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้ บ่แม่นเมื่อวานนี้ เมื่อวานเมื่อคืนนี้ ไปส่งเพิ่นนะ รถบ่าวออยพี่น้อง ไปรถบ่าวออยเนาะ เลขรถทะเบียนบ่าวออยนะ 76 แล้วนางว่า โอ๊ย ไปส่งบ่าวเสือ จะว่าบ่าวเสือสิให้โชคอีก ถืกจ้า ถืกเลขลาว ก็ได้บ่หลายดอก ซื้อ 20 บาท พอแล้ว มาเบิ่งดู นางสีกับผัวพี่น้องก็สิมาใส่ เพิ่นอยากได้ปลาดุก เพิ่นว่า อยากได้ปลาดุก อยากได้ก็เลยว่ามาใส่เองโลดจ้า อยากได้ปลาดุกนะ บ่แม่นเอามากินเองดอก เพิ่นสิฝากลงมาให้ย่าเพิ่น เคยมีปู่มีย่า
นี่เด้ อำลาขี้กระเดือนมาถมไปนำ ที่อยู่วางด้ามจกเลย
อยู่ตลาดน้าบริษัทบตุเนาะ
อืม
อยากแค่บอกกี่รอบต้องสองสามรอบนะ ไปมาเลย ไป โอ้ยกวดยัง
หืม อืม
เตรียมแนวไปเฮ็ดกินปิกนิกก่อนจ้า นะคะ เตรียมโคกพี่น้อง โคกสิไปตำมะฮุ่งจะไปปิกนิกกัน
โคก
เป็นติ๊บเข่า กล้องขน้อยขาแม่
<laughs>
นี่นะคะมะฮุ่งนะก็เตรียมไว้เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็โคก อันนี้ก็มะฮุ่ง เครื่องเราเตรียมหมดแล้วจะไปตำมะฮุ่งเซน นี่ ใส่หน่อไม้ต้มนะคะ อันนี้เสบียงเราเตรียมแล้ว อิ่มบ่ชัว
บ่ฮู้
อิ่ม
มันสิไปอี้
มันน้อยโพดบ่
มันสิบ่ขมซะบ่นะ
โอ้ทำลายมันบ่แซ
มัน่น้อย
บ
จักคนเดียว อยู่นี่นะจักคนเดียว
หกเจ็ดคนแล้ว
โอ
แน่
อีซี้กับผัวอีก
มาคุ้งเท่ากับปัด พวกเจ๊คน
<laughs>
อันนี้สิไปอี้
กินพุ่นละเส้นเด้อ อย่ากินหลาย
คุณละครับพอแล้วกัน
มันคือผสมกับโคกแท้สั่ง
มาแล้วไอ้ยัง
<laughs>
มันอยู่ก้นโคกแล้วจับ
บัดบะคุ้งปะว่า
ตอนนี้
บัดโคก ไอ้โคกบ่มีโคกน้อยนะเขาเมื่อไปแล้ว
อย่าปอกเปลือกเด้อ
ฮะ
อย่าปอกเปลือกนิดหน่อย
บอกเปลือกออกมาเบิดแล้ว
จับ
อันนั้นแล้วให้จังแวะเอาห้องอีวัน รออีกสักครู่พี่น้อง เดี๋ยวนางสีจะได้มาเนาะ อันนี้ก็พุ่งกระเดือนี่ น่าสิพอเนาะ เดี๋ยวจะไปเตรียมเบ็ดก่อน เอาจะเอาไปเปลี่ยนก่อนค่ะ ครกมันใหญ่กว่าหมากหุ่ง
<laughs>
สำหรับส่ำนี้แหละพี่น้องจ๋า สวัสดีเจ้า
สบายดี